สวัสดีทุกคนนะครับผม CurSEdzxz นะครับก็วันนี้ patch 4.24 เข้าแล้วนะครับก็คือ patch ที่มีตัว 6 บาทเข้ามาในเกม Golden Spatula นะครับแล้วก็วันนี้ผมทำ comp มาแล้วนะครับคร่าวๆยังไม่ได้ลองเอาไปเล่นเองแต่ว่าเป็นแนวทางไปก่อนแล้วผมอ่านจาก patch note ก็น่าจะประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเคสลินกับแมดดี้ไม่ได้ปรับอะไรที่เราไม่รู้มันจะเก่งโคตรๆนะครับเพราะว่ามันไม่ buff เอ้ยมันไม่ nerf แต่มันดัน buff ด้วยนะครับประมาณนั้นโอเค ส่วน comp อื่นๆเนี่ย เราอ้างอิงมาจากแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อถือได้อยู่แล้วแต่ว่าระดับความเก่งอาจจะยังไม่ชัวร์แต่ว่า สุดท้ายเดี๋ยวผมกลับมาปรับให้อีกทีหนึ่งในเพจนะครับผมมีเพจ Facebook CurSEdzxz นะครับก็ไปติดตามตรงนั้นได้จะเร็วกว่าในนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะปิดกล้องแล้วนะครับเดี๋ยวผมมันบังสไลด์นะโอเคนะครับไป go อุ้ยเชี่ย อันนี้เป็นความหมายแล้วก็ตัวย่อของเหตุผลการกระทำสิ่งต่างๆในไกด์นะครับซึ่ง ด้วยความที่ Golden Spatula เนี่ยเป็นเกมที่เพิ่งเปิดนะครับมีผู้เล่นใหม่เข้ามาเยอะมากเพราะฉะนั้นคำศัพท์ในเกมเนี่ย จะมีคนไม่รู้เยอะซึ่งผมทำ สไลด์เนี้ยลงในหลายแพลตฟอร์มนะครับลงในแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยมีตรงนี้ไว้ก็ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ก็ pause แล้วก็อ่านได้นะครับแต่ถ้าใครรู้แล้วก็ไปกันต่อนะครับ comp นี้มันเก่งที่สุดอยู่แล้วตั้งแต่ที่ผมเคยบอกตั้งแต่ผมเล่น Golden Spatula 3 วันแรกแล้วผมลองเล่นเองผมรู้เลยว่ามันจะเก่งที่สุดไปตลอดจนกว่ามันจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าเคสลินมันยิงอีกฝั่งทีเดียวตายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหนอะไรก็ตามอ่ะมันยิงทีเดียวตายครับซึ่ง 6 Enforcer 8 Enforcer เนี่ยมันเพิ่ม Damage Amp ให้กับเคสลินด้วยเพราะฉะนั้นมันยิ่งแรงขึ้นมันยิ่งเก่งขึ้นอีกแล้วเขา buff มาด้วย buff เคสลิน buff แมดดี้มา ถ้าเขาไม่ได้ปรับ AI อะไรของตัวละคร comp นี้จะเก่งที่สุดในเกมเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า comp เนี้ยมันมีความยากก็คือว่ากว่าจะมาถึงเคสลินน่ะมันยากครับแต่ว่าณตอนนี้ build ที่ผมใส่ให้แมดดี้ตอนเนี้ยมันคือ build ที่ stable ได้จนถึงเวล9เลยนะครับก็คือถ้าแมดดี้ใส่ของ2ชิ้นนี้ มันคือเราจะใส่ของ3ชิ้นเนี้ยเราจะ win streak แน่ๆนะครับถ้าเรามีแมดดี้2ดาวใส่ของ3ชิ้นนี้ไม่ว่าจะเจอบอร์ดไหนก็ตามเพราะเรายิง carry ฝั่งตายหาตายโหงเลยนะครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นณตอนนี้บอร์ดนี้เล่นง่ายขึ้นแล้ว เพราะว่า build เนี้ยของแมดดี้มัน stable มากๆนะครับก็คือโชจินกับกุนซูนะครับแล้วก็ IE เพื่อให้ยิงทีเดียวตาย มันทำให้เราขึ้นมาหาเคสลินหาวายหาเซวิก้าได้ง่ายขึ้นส่วน Anomaly ไม่ต้องพยายามเน้น Anomaly เคสลินหรือว่าแมดดี้ครับ damage มันพอแล้วมันก็เยอะมากอยู่แล้วนะครับเราหาแท้งเราหาความถึกดีกว่าก็คือใส่ให้วายใส่ให้เวก้าพวกไฟ เซวิก้าพวก fighter พวกเพิ่มเลือดอะไรพวกนี้นะครับได้หมดเลยแล้วก็วิธีการเล่นก็ ง่ายๆก็คือว่าใช้แมดดี้ถือของนะครับ2ดาวแล้วก็ถือของมาเรื่อยๆ แล้วก็ที่ 4-2 เนี่ยให้เรา roll หา Y เพื่อให้มันเป็น 6 Enforcer ได้นะครับประมาณนั้น ถ้าโชคดีเจอเคสลินก็ไม่ต้อง roll แล้วก็ได้เอาง่ายๆว่าเราต้องการ point หลักคือต้องการแค่ 6 Enforcer แล้วก็ตัวแท้ง2ดาวนิดหน่อยอย่างเช่นแบบลอลิสอะไรพวกเนี้ยส่วนพวกอีลออยพวกเอลิสอะไรพวกนั้นเดี๋ยวเราค่อยเติมมาทีหลังหรือว่าใช้1ดาวไปก่อนได้อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็เซวิก้าถ้าเกิดว่าเรามีตรา Enforcer ให้เซวิก้าเซวิก้าจะเป็นตัวแบกอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆจริงๆแล้วต่อให้ไม่มีตราแต่ถ้าเราขึ้นเวล9ไปหาเซวิก้า2ดาวโดยที่มีไอเทมครบ3ชิ้นได้ มันก็จะแบกให้เราได้แล้วเหมือนกันนะครับมันคือตัวที่ปั่นป่วนอีกฝั่งได้ดีมากๆนะครับ บางครั้งกระโดดไปทำ damage แถวหลังด้วยซึ่ง มันจะ combo กับเคสลินเนาะบางทีเคสลินอาจจะยิงไม่ตายเซวิก้าก็จะไปยัดให้อะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อมาคือ Maddie Reroll อันนี้เหมือนเดิมเลยเราเคยคุยกันไปแล้วนะครับแต่ว่าผมเปลี่ยน build นิดหน่อยก็คือที่ผมบอกเพราะว่าอันเนี้ยมันน่าจะเก่งที่สุดแล้วนะครับ build นี้ของ Maddie นะ ก็เปลี่ยน build นิดหน่อยแค่นั้นแล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่สามารถหา Ultimate Hero ให้ Maddie ได้แล้ว 100% เพราะว่าณตอนนี้ Anomaly สามารถเจอซ้ำได้แล้วแต่สำหรับผมมันไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นนะครับเพราะว่า ปกติแล้วผมก็ไม่ได้หา Maddie 4ดาวทุกครั้งอยู่แล้วเจอไอเทมก็หยิบเจอที่มันถ้าได้ไอเทม2ชิ้นเหมาะกับตัวละครก็หยิบเจออะไรที่เกี่ยวกับเลือดก็หยิบแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เอาอะไรก็ได้ที่เป็น damage ให้กับแมดดี้หรือถ้าเจอเลือดหรือเจอไอเทมสามารถหยิบมาก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าหลักๆคือเราต้องการขึ้นเวล9ไปหาเคสลิน2ดาวด้วยแมดดี้3ดาวไม่ทำให้เราที่1ได้เนาะต้องไม่มีเคสลิน2ดาวด้วยนะครับถึงจะทำให้เราที่1ได้ประมาณนั้นนะครับ7 Rebel comp นี้เหมือนเดิมเลย แต่ว่าอันเนี้ยผมเพิ่มขึ้นมาให้ก็คือว่า บางคนอะสงสัยว่าทำไมออกไอเทมแบบนี้นะครับจริงๆแล้วไอเทมที่ผมชอบจริงๆคือโชจินกับ Archangel อีกชิ้นหนึ่งเป็นอะไรก็ได้จะเป็นลาบาดอนก็ได้เป็น damage เปอร์เซ็นต์ก็ได้หรือจะเป็นเจเวลกันเลตก็ได้จะเป็นนาชอก็ได้เป็นอะไรก็ได้เลยครับแล้วแต่เลยว่าเราออกอะไรได้แต่ผมต้องการให้มี Archangel เพราะว่า comp นี้ ถ้าเราขึ้นเลเวล9ขึ้นเลเวล10มีจิง2ดาวที่มีไอเทมครบ3ชิ้นของโซอี้แทบจะไม่มีความสำคัญอะไรเลยแค่มันมีไอเทมมันก็เก่งแล้วนะครับเพราะว่า damage จากจิงมันล้นมากๆแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องทำของโซอี้ให้มันเป๊ะขนาดนั้นหลักๆคือมีของโซอี้มีบอร์ดที่เวล8เพื่อพาไปหาจิง2ดาวแล้วมีของ3ชิ้นให้ได้ที่เลเวล9อันนั้นคือ point หลักของ comp นี้นะครับเพราะว่าจิงเนี่ยมันแรงมากๆนะครับเวลาที่อยู่ใน comp นี้ วิธีการเล่นก็ประมาณนี้เลยครับเหมือนเดิม comp นี้เราเคยอธิบายไปแล้ว ต่อมาคือ Family Reroll ไอ้บอร์ดเนี้ยจริงๆแล้วมันมีอยู่แล้วแต่ว่าคอนเทนต์ของผมคลิปที่แล้วคือ comp ที่ผมใช้ซึ่งตั้งแต่ผมไต่ rank มาประมาณ100กว่าเกม ผมเล่น Family Reroll ไปแค่เกมเดียวก็คือเกมที่มี Artifact Anvil มี Cyberchain Ten Cone นะครับที่มันแยกร่างได้ นอกเหนือจากนั้นผมไม่เคยเล่นเลยเพราะว่าทุกล็อบบี้จะมี1คนหรือ2คนที่เล่น Family Reroll อยู่แล้วด้วยความที่มันเล่นง่ายครับเพราะฉะนั้นผมเลยไม่เอามาใส่แต่ว่าคอนเทนต์ของคลิปนี้คือคลิปที่คือ comp ที่เอามาสามารถไต่ rank ได้เพราะฉะนั้นผมเลยใส่มาด้วยเนาะซึ่งวิธีการเล่นก็ผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับแต่หลักๆที่จะไม่รู้กันก็คือ ไอเทมโบราณนะครับมันเก่งกับ Violet มากๆ อย่างเช่น Silver Mia Suspicious Trench Coat Prowler Claw อะไรพวกนี้ครับเก่งมากๆ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ อาจจะเป็นใน Reel หรือว่าถ้าไม่เจอจริงๆ อาจจะไปดูในเพจ Facebook ผมนะครับ CurSEdzxz ก็ได้เคยทำไปแล้ว หลักๆ วิธีเล่นเรา roll ที่เลเวล5นะครับ หา Violet หา Draven ให้ 3 ดาว ตัวอื่นไม่จำเป็นนะครับ หลังจากนั้นขึ้นเลเวลแล้วก็ลงตัว Pit Fighter เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนมันจบบอร์ดที่6 Pit Fighter นะครับ ถ้าเรามีตรา Pit Fighter หรือเรามีตรา Family แล้วเราไปเจอตัว 6 บาท เราสามารถใส่ได้นะครับ เช่น Warwick เจอ Viktor อะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วน Mel ก็โอเคเหมือนกันนะ ผมคิดว่านะครับ แต่ว่าถ้าใส่ให้ Warwick ได้เนี่ยจะดีที่สุด เพราะว่าไอเทมเนี่ย comp พวกเนี้ยเราจะทำไอเทม fighter มาอยู่แล้ว ถ้าเกิด Warwick มีไอเทม มีตรา Family มีตรา Pit Fighter บอร์ดเราจะเก่งมากๆนะครับ ถ้าเกิดเราไปหาได้เนาะ แต่ถ้าหาไม่ได้เล่นตามปกติได้เลยครับเซวิก้า Y พวกนี้แบกได้อยู่แล้วนะครับ comp นี้คือ comp ที่มาใหม่ใน patch นี้นะครับ จริงๆแล้ว patch ที่แล้วมันก็เล่นได้อยู่แล้ว แต่ว่าด้วย comp ต่างๆ มัน scaling เหมือนกันก็อาจจะโชว์ประสิทธิภาพได้ไม่ดีขนาดนั้นนะครับ ผมกดเจอคนเล่นบ้าง แต่ว่าไม่ได้น่ากลัวเลยนะครับ แต่ว่าณ patch นี้ผมว่าน่ากลัวแล้วนะครับ หลักๆก็คือประมาณนี้เลยก็คือว่าเราจะวาง position ให้เหมือนต้นคริสต์มาสนะครับ เพราะว่าเรนาต้าเนี่ยจะได้ skill ให้มันคุ้มขึ้น ไอเทมที่ต้องมีเลยคือโชจินกับ Archangel นะครับ เพราะว่า comp เนี้ยตัวของเรนาต้าเนี่ย damage มันไม่ได้เยอะ มันไม่ได้burst จนตายได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการ Archangel เพื่อการันตีว่าเราสามารถยื้อ fight ได้โดยที่ในช่วง late fight เราจะไม่เสียเปรียบ เพราะว่าพลังเวทของจาก Archangel เนี่ยมันจะล้นนะครับ แล้วก็ได้โล่เยอะขึ้นได้ damage เพิ่มขึ้นด้วย ส่วนซิงค์เนี่ยคือตัวที่สำคัญ เพราะว่ามันจะทำให้เรนาต้าเนี่ยตีไวขึ้นแล้วก็ skill ได้ไวขึ้นนะครับ ด้วย skill ของซิงค์ที่แจก Shimmer นะครับ แล้วก็ไอเทมเราสามารถใส่ไอเทมให้เวกหรือใส่ให้มอร์กาน่าก็ได้ แต่ส่วนตัวผมผมชอบใส่ให้เวกมากกว่า เพราะว่าเวกคือตัวที่burst damage ช่วงต้น fight ส่วนมอร์กาน่ามันจะทำ damage กระจายไปเรื่อยๆกระจายไปเรื่อยๆ ซึ่งเราต้องการ damage ช่วงต้น fight มากกว่า เพราะว่ายังไง damage ช่วงท้าย fight เนี่ยเรนาต้าจัดให้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีการที่เราใส่เวกออกของ burst damage อาจจะไปฆ่าเซตหรือฆ่าอีลิทหรือฆ่าตัวละครที่มี CC ของอีกฝั่งได้ก่อน ซึ่งมันส่งผลกับ team fight นะครับ เพราะว่า comp เนี้ยข้อเสียของมันก็คือว่า position อ่ะมันจะกระจุกเป็นกองขี้หมาครับ เพราะฉะนั้นเวลามันโดน stun หรือมันโดน skill CC เนี่ยมันจะโดนทั้งแผงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่เวกมาทำของให้เป็น 3 ดาว มีตัว burst damage หน่อย เราอาจจะสามารถฆ่าตัวแทงที่ไม่ได้ใส่ของได้นะครับ ประมาณนั้น ซึ่งส่งผลกับ team fight นะครับ พอสมควรไอเทมก็ออกประมาณนี้เลย หลักๆ ให้เราพยายาม slow roll หาที่เลเวล5นะครับ หาซิงค์3ดาว พอได้ซิงค์3ดาวแล้วขึ้นเลเวล6หาเรนาต้าต่อนะครับ บอร์ดนี้สามารถจบที่เลเวล7ได้นะครับ เพราะว่าที่เลเวล8ไม่ได้มีตัวอะไรที่ Impact กับบอร์ดขนาดนั้นแล้วนะครับยกเว้นเรามีตราหรืออะไรก็ตามแต่ แต่ว่าก็ไม่ได้แนะนำให้หยิบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ากว่าที่มันจะมี value เนี่ยมันคือนานมากๆหลักๆ คือถ้าเราขึ้นเวล8ขึ้นเวล9ก็ลงตัว 6 บาทที่เจอครับ หรือไม่ก็อัปเกรดบอร์ดเป็น6 Sentinel ก็ได้ประมาณนั้นนะครับบอร์ดนี้ ต่อมา Tristana reroll บอร์ดนี้เก่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสำนักอื่นจะให้เล่น6 Sentinel นะครับ แต่ว่าผมยังยืนยันคำเดิมว่า ใน Golden Spatula comp Tristana ต้องการ damage ที่เยอะมากๆ ต้องการ damage ที่เยอะกว่าแท้งนะครับ เพราะฉะนั้นผมยังยืนยันคำเดิมว่า 4 Artillerist เก่งกว่า 6 Sentinel นะครับ ด้วยประการทั้งปวง ถ้าเรามีไอเทมให้คอกี้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็วิธีการเล่นเหมือนเดิมผมอธิบายไปแล้วนะครับ เก่งมากๆ แล้วน่าจะเก่งขึ้นอีกเพราะว่าได้รับ buff มานะครับ ซึ่ง patch ที่แล้วมันเก่งอยู่แล้วเนาะโอเค ประมาณนั้นนะครับ วิธีการเล่นก็เคยอธิบายไปแล้วตามนี้เลย ต่อมาคือ Kog'Maw Automata ด้วยความที่ว่าตัวละครมันโดน nerf นะครับ ตัวละครมันโดน nerf แต่ว่ามันมี buff อะไรบางอย่างบางส่วนมา ก็เลยทำให้เวลาเราจะไปเล่นเนี่ย มันเกินเลยเกิดบอร์ดนี้ขึ้นมา ซึ่งบอร์ดนี้ ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าบอร์ดนี้เนี่ยผมเล่นอยู่แล้วเป็นประจำก็คือผมเล่นอยู่แล้วบ่อยมากๆนะครับ ในกรณีที่Blitzcrank มาไวอะไรพวกเนี้ยผมจะไม่เล่นบอร์ดนี้ด้วย เวลาผมเล่น Kog'Maw ผมไม่ได้จะไปจบที่2 Sniper 4 2 Sniper 6 Warden ตลอด เพราะว่าบอร์ดนี้ก็เก่งเหมือนกัน ในกรณีที่ไม่มี Archangel ผมก็จะไม่เล่นบอร์ดนี้นะครับใน patch ที่แล้ว เพราะว่ามันจะมี damage จากตัวของ Automata มาด้วยที่มันยิ่งซอยไวแล้วมันยิ่งแรง เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ผมแบบ รู้สึกว่าพามาเล่นบอร์ดนี้บ่อย แต่ณตอนเนี้ยบอร์ดเนี้ยมันยิ่งเก่งขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นบอร์ดก็จะเป็นบอร์ดนี้เลย ตัวของ Sniper ใส่ได้นะครับ ใส่ไปก่อนได้ แต่ว่าไม่จำเป็นขนาดนั้นแล้วนะครับ ไม่จำเป็นขนาดนั้นแล้ว damage ของเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่จำเป็นขนาดนั้นแล้ว เพราะว่า เรามี damage เพียงพอแล้ว ถ้าเรามาจบบอร์ดนี้ได้นะครับ หลักๆให้ทำ3ดาว Blitzcrank นะครับ3ดาว Kog'Maw Scar ถ้าเจอทำได้เพื่อใส่ของแท้งได้นะครับ แต่ว่า ถ้าไม่มีไม่เป็นไรการเรียน2ดาวก็ถึกเหมือนกัน แล้วก็จะได้ใส่ของเพิ่มเลือดให้Blitzcrank ด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่า ตัว trait ของ Emissary การเล่นเนี่ยมันโดน nerf มาก เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่า Scar 3ดาวก็อาจจะใส่ของ Scar มากกว่าแหละนะครับ ประมาณนั้น หลักๆ comp นี้จะได้ที่ 1 ได้ต่อเมื่อเราไปถึง6 Automata ได้นะครับ เพราะว่าถ้าไปถึง6 Automata ได้เนี่ยบอร์ดจะเก่งขึ้นเยอะมากลงมาซาฮาเข้าไปนะครับ แล้วก็เอา Automata เนี่ยใส่เข้าไปให้กับตัวละครแล้วก็ได้ เอาให้มันเป็น6อะเออแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราขึ้นเวลไปเรื่อยๆ จนเจอวิกเตอร์เจอเมลแล้วมีตา Automata เราสามารถใส่ให้เมลได้นะครับ แต่ว่าส่วนของวิกเตอร์เนี่ย อาจจะไม่แนะนำนะครับ อาจจะไปใส่ตัวอื่นก็ได้นะครับ ประมาณนั้น ก็ลองดูนะครับ เพราะว่ามันได้เกราะด้วยได้อะไรด้วยนะครับ แล้วก็มันสเกลกับการโจมตีเนาะซึ่งวิกเตอร์เนี่ยมันเป็นตัวที่ตีช้า แต่ว่าเมลเนี่ยคือ perfect เลยใส่ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับบอร์ดนี้ เล่นแค่ตอนที่มัน snowball นะครับ อย่าพยายามแบบเลือดลดเลือดน้อยแล้วไปเล่น เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีตา Automata เงื่อนไขเราไม่ครบเนี่ย กว่าบอร์ดนี้จะเก่งจนถึงที่แบบชนะ comp อันอื่นได้เนี่ย ก็ อาจจะต้องใช้เงื่อนไขเยอะพอสมควรนะครับ ประมาณนั้น บอร์ดนี้คือบอร์ดที่มาใหม่เหมือนกันนะครับ ด้วยเพราะว่ามัน buff อะไร เพราะว่ามัน buff มันนั่นแหละ หลักๆ คือเราจะมาเล่นต่อเมื่อ Nocturne มีไอเทมโบราณที่บวกความพวกที่บวกตีไกลนะครับ ผู้บวก Attack Range นะครับ ก็คือพวก Fishbone Rapid Fire Sniper Focus นะครับ มันจะได้ไม่โดน damage ก่อนนะครับ แล้วก็ตีไกลๆ ตีไวๆนะครับ damage เยอะๆ ไอเทมที่ออกควรจะเป็นไอเทมเซตนี้นะครับ เราจะไม่ไปออก Bloodthirst Titan อะไรพวกนั้นเนาะ เพราะว่า damage มันช้านะครับ เราต้องการ damage ไวๆ เร่งเร่ง damage ไวๆไปเลยนะครับ บอร์ดก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าจบ 6 Automata ได้ บอร์ดจะเก่งขึ้นเยอะมากๆ เงื่อนไขเดียวกันหมดทุกอย่างเลย ซึ่งในบอร์ดนี้มี Quicksilver 4 ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ Automata มาเนี่ย ให้ Ambessa ตีไวขึ้นเนี่ย มันก็จะมี value เพิ่มขึ้นนะครับ ไอตรา Automata ของเรานะครับ ประมาณนั้น หลักๆก็ประมาณนี้เลย roll ให้ hit ที่เวล6ก่อนนะครับ roll ให้ hit Nocturne ที่เวล6ก่อน แล้วก็ที่เลเวล7ค่อยขึ้นไป roll หา Blitzcrank ให้เป็นหา Twisted Fate ถ้าเกิดว่ามีไอเทมเวทยัด Twisted Fate ได้เลยนะครับ Twisted Fate เป็น carry รองของ comp นี้ได้ดีมากๆนะครับ ประมาณนั้น ส่วน Kog'Maw ถ้าไอเทมที่ทำมาได้ที่เหลือเป็นกุนซู เป็นพวกตีไวๆมากๆ เอาแค่เป็นแค่กุนซูนั่นแหละ ก็ใส่ Kog'Maw แล้วก็อาจจะทำ Kog'Maw 3ดาวบ้างนะครับในบางเกม แต่ว่าหลักๆ priority คือ Nocturne แล้วก็ Blitzcrank นะครับ 2 ตัว อากาลิ ถ้าตอนที่เรา roll เจอ Nocturne แล้วมันเจออากาลิเยอะด้วยก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าไอเทมก็ตามมีตามเกิดนะครับ มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ ประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นตัวที่ฮิต3ดาวเพิ่มเข้ามาให้เรามีทางเลือกในช่วง late game ได้มากขึ้นนะครับ ประมาณนั้น แต่ว่าหลักๆก็ให้เน้นที่ตัว Automata นะครับที่บอก โอเค comp นี้นะครับ 4 Emissary AD comp นี้เก่งอยู่แล้วนะครับ comp นี้เก่งอยู่แล้ว แต่ว่าณตอนนี้เก่งขึ้นนะครับ เพราะว่า comp อื่นอ่อนลงนะครับ ประมาณนั้น หลักๆ comp นี้คือ Ambessa กับ Corki จะเป็นตัวทำ damage ที่แบก แต่การเลนต้องมีของแท้งให้ด้วยนะครับ ไม่งั้น Ambessa จะตายไวมากๆ เพราะฉะนั้นการทำไอเทมคือเราของ Corki เนี่ยเอา Last Whisper ห้อยไว้ชิ้นเดียวพอนะครับ แล้วก็พยายามทำของ Ambessa กับของการเลนให้ครบไปก่อนนะครับ ประมาณนั้น ในช่วงตอน roll ดาว stage 4-2 ที่เลเวล8เนี่ย ถ้าเราเจอ Y เราสามารถซื้อไปได้ ถ้า Y 2ดาวเราสามารถใส่ได้นะครับ อาจจะเอาเป็นสเวนออกหรืออะไรก็ได้ แต่ว่าบอร์ดนี้เนี่ย ถ้าเรามาจบบอร์ดนี้ได้โดยที่ไอเทมแบบเนี้ย บอร์ดนี้จะมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ เรื่องของ Augment พยายามใช้ Augment Econ เพราะว่าเวลาจะเปลี่ยนมาเป็นบอร์ดเนี้ยมันจะเปลี่ยนยากมากๆ เพราะว่า ตัวของ Trait Emissary เนี่ย มันจะใช้งานได้ต่อเมื่อเราเปิด 1 หรือ 4 trait เท่านั้น1หรือ 4 ตัวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นช่วง 2 หรือ 3 เนี่ยมันจะไม่ถูกใช้งาน เพราะฉะนั้นต่อให้เราเจอนามิ ต่อให้เราเจอแอมเบซ่าการเลนมาไวต้นเกม แต่เราใช้ติตาน่าอยู่ หรือว่าเราใช้ตัวละครตัวไหนสักตัวหนึ่งอยู่เนี่ย เราก็จะลงตัวละครพวกนั้นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีปัญหาเรื่องของการเงิน เพราะว่าเราต้องเก็บตัวละครบน bench เยอะมากๆ ซึ่งผมแนะนำว่านามิไม่ต้องเก็บนะครับ นามิไม่ต้องเก็บถ้าเราไม่ได้ใช้ เพราะส่วนใหญ่เราจะใช้ติตาน่าถือของมานะครับ เพราะว่าเราพยายามทำของ AD ก่อน เพราะฉะนั้นก็นามิไม่ต้องเก็บครับ ที่เลเวล8เรา roll เจออยู่แล้ว แล้วนามิจะ1ดาวหรือ2ดาวไม่ส่งผลกับบอร์ดขนาดนั้นนะครับ ค่อยมาหาที่เลเวล8ได้ ประมาณนั้น หลักๆเรื่อง Econ สำคัญมากๆ แล้วก็ Comp นี้ตัวละครแบกเยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องมี item นะครับ ต้องมี item ถ้าคอกี้มี damage มากพอ item 3 ชิ้น เอเมซ่ามีของ 3 ชิ้นก็เลยมีของ 3 ชิ้น บอร์ดเนี้ยถึงจะเก่งเนาะ แต่ถ้าบางทีเรากระปิบกระบอยมาแบบว่าคอกี้ไม่มี item เอเมซ่ามี item กาเลนมี item อะไรเงี้ย มันอาจจะ damage ไม่พอได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ item ดีนะครับกับ comp นี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับผม หลักๆก็ ประมาณนี้ที่เลเวล9ก็ลง Y ก็ได้ครับ หรือตัว 6 บาทก็ได้ ถ้าเราลง Y เข้าไปเนี่ย มันจะเป็น Enforcer นะครับ แล้วก็เป็น Pit Fighter นะครับ ประมาณนั้น ก็ บอร์ดนี้จะเก่งขึ้นเยอะมากๆนะครับ ตามนั้นครับ แล้วก็แก๊งแพงอยู่ข้างหลังเก่งกว่าข้างหน้าเนาะ แต่ว่า เราก็ต้องประเมินดูด้วยว่าเรามีตัวแท้งหรือเปล่า ซึ่งถ้าเราเป็นบอร์ดที่เลเวล8ตรงเนี้ยเราไม่มีตัวแท้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องยอมสละแก๊งแพงขึ้นมาอยู่ข้างหน้าเนาะ ประมาณนั้นนะครับ ต่อมาคือ Sentinel Academy Black Rose เนี่ยมันโดน nerf ไปนะครับ แล้วก็ Heimer ก็โดน nerf ด้วย แต่ว่า Heimer เนี่ยตัวที่โดน nerf เนี่ยคือเรื่องของ damage ซึ่งมันส่งผลไหมส่งผลครับ แต่ไม่ขนาดนั้น เพราะว่าเราออก Archangel อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า frontline เราหนาพอ damage เราไม่ขาดอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นบอร์ดนี้ก็ยังเล่นได้อยู่ จริงๆมันมีอยู่แล้วนะบอร์ดเนี้ย แต่ว่า Black Rose มันเก่งกว่าเฉยๆนะครับใน patch ที่แล้ว แต่เพราะฉะนั้นพอมันโดน nerf ไป บอร์ดนี้ก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลักๆ keyword ของ comp นี้ง่ายๆ ก็คือว่า Archangel Heimer นะครับ Blue Buff Heimer อีกชิ้นหนึ่งผมชอบเป็นหมัดคีเวทมากกว่า ด้วยความที่ว่า damage เยอะเก่งกว่านะครับใน Golden Spatula ไม่รู้เพราะอะไร แต่ว่ามันเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเรามีของ AD มาสามารถใช้คอกี้ได้ สามารถใช้เจสได้นะครับ เจสเนี่ยเราต้องลงอยู่แล้วนะครับ ตอนที่เลเวล9แต่ว่าณที่เลเวล8ถ้ามีคอกี้2ดาวเนี่ยทำของ AD มาหมัดคีลัดวิปอะไรพวกเนี้ยเราดาบคีลัดวิปเราสามารถใช้ได้นะครับ ประมาณนั้น ซึ่งเราสามารถลดเหลือ 4 Sentinel ได้เมื่อไหร่ก็ตามเลยนะครับ ที่เราคิดว่ามีตัวละครที่เราอยากลงมากกว่า อย่างเช่น ที่ผมบอกไปคอกี้2ดาว เจอเจสไวลง Academy เพิ่มหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าเรามีตรา Academy เราลดเหลือ 4 Sentinel ได้เลย แล้วก็ไปเล่นเป็น 6 Academy นะครับ ใส่ลักเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ <coughs> ใส่ตรา Academy อาจจะใส่เป็นของแท้งก็ได้ให้กับอีลอยก็ได้ หรือใส่เป็นของ damage ก็ได้นะครับ ให้กับคอกี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าของสปอนเซอร์มันคือของอะไรนะครับถ้าของสปอนเซอร์เป็น IE เราเอาตรา Academy มาใส่ให้คอกี้แล้วเอา IE ใส่คอกี้ก็จะได้ความคุ้มค่าเพิ่มขึ้น แต่ถ้าของ Academy เป็นถ้าของสปอนเซอร์เป็น Warmog เป็น Guard Break เป็น Bramble เราใส่ตรา Academy ให้กับ อีลาออยแล้วก็ใส่ของสปอนเซอร์กับอีลาออยก็จะได้เลือดเยอะขึ้น ก็จะมีความคุ้มค่ามากขึ้น ก็อยู่ที่เราประเมินบอร์ดนะครับว่าเราต้องการแบบไหน แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นเลเวล9เปลี่ยน Rumble นะครับ แทนซิงก็ได้ครับแล้วก็บอร์ดก็จะเก่งขึ้นจะมี damage เพิ่มขึ้นนะครับ Rumble เป็นตัว damage เนาะไม่ใช่ตัวแท้งจ๋าๆขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใส่ของเวทให้ Rumble นะครับไม่ต้องใส่ของแท้งประมาณนั้นนะครับ หลักๆคือ ไม่มีตรา Academy เล่นได้ครับ แต่ถ้ามีตรา Academy จะเล่นง่ายกว่าประมาณนั้นนะครับ อันนี้บอร์ดเดิมนะครับ มันโดน nerf มุนโดไป แต่เคสลินยังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมทุกอย่างเล่นได้ เป็นบอร์ดจบ เป็นบอร์ดที่ต้นเกมเล่นง่าย แล้วก็จบเกมก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เหมือนเดิมนะครับ เคยอธิบายไปแล้วนะครับ บอร์ดนี้สบายใจได้นะครับ เก่งอยู่เหมือนเดิม บอร์ดนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเป็นในเกมอื่นเราเล่น5 Black Rose มาก่อน5 Black Rose 4 Dominator อะไรแบบนั้นเนาะ แต่ว่าในเกม Golden Spatula นะครับ ผมแนะนำให้เล่น6 Dominator ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้บอร์ดนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ มีปัญหาแค่มุนโด ซึ่งผมให้ priority การใส่ของแท้งเป็นการเลนตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นบอร์ดนี้เก่งเหมือนเดิมนะครับ เก่งเหมือนเดิม เก่งเหมือนเดิม ใช้คำว่าเก่งเหมือนเดิมได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องไปถึง Mordekaiser ให้ได้ เพราะไม่งั้นมันจะ6 Dominator ไม่ได้นะครับ ประมาณนั้น บิวแบบนี้เลยนะครับ ใครสงสัยว่าทำไมต้องเป็นบิวนี้อะไรอย่างนี้ ไปกดอ่าน thread Dominator นะครับ แล้วคุณจะเข้าใจเองว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ พี่ไม่ออกหมัดคิเหรอ พี่ไม่ออกลาบาดอนเหรอ ไปอ่าน thread ครับ เพราะฉะนั้นก็หลักๆ ลองดูไอเทม ลองดู logic ของบอร์ดมันนะครับ อ่ะ อธิบายให้ก็ได้ คือถ้าแท้งมันเยอะเนี่ยครับ damage มันไม่ขาดอยู่แล้วนะ เพราะว่า Dominator ยิ่ง skill ยิ่งได้พลังเวทเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเก่งอยู่แล้ว การที่เราใส่หมัดคีมาแล้วมันเก่ง มันก็เก่งครับ เพราะยิ่งพลังเวทเยอะ ยิ่งติดคีแรงขึ้น อะไรแบบนั้นก็ได้ แต่ว่า <coughs> มันจะไม่ดีกว่าเหรอ ถ้าเกิดว่าเราสามารถ priority tank ได้ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่า damage จะขาดหรือไม่ขาด เรื่องของไอเทม เรื่องของอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งดาบเนี่ยเราใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับ comp นี้ เพราะฉะนั้นการที่เราเอาดาบไปทำโชจิน2อันเนี่ย เป็นการที่เราบริหาร item economy ได้ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นบิวนี้แหละตามนี้นะครับ แต่ถ้ามีของเวทมาก็ทำไปก่อนได้เลยครับ เราเปลี่ยนให้ใส่ให้ Mordekaiser ได้ตอนหลัง จะเห็นว่าหมัดคีเนี่ยอยู่กับ Mordekaiser ตอนนี้เนาะ เพราะว่าเผื่อเราทำมาตอนต้นเกมนะครับ แต่ว่าตอนจบบอร์ดเนี่ยให้มันเป็นบอร์ดนี้นะครับ แล้วคุณจะได้ที่1บ่อยขึ้น ถ้าคุณเล่นบอร์ดนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ หมดแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ฟังคลิปนี้นะครับ แล้วก็ไปกดเล่น rank กัน ถ้าเกิดว่ากดเจอผมใน rank ก็อย่าใส่กันหนักมากนะครับ ประมาณนั้นก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับผม ถ้าเกิดว่ามีปรับเปลี่ยนยังไงก็ไปติดตามไว้ได้ในเพจ Facebook CurSEdzxz นะครับ ผมจะลงอัปเดตไว้ในนั้น เพราะว่าณตอนนี้ tier list ที่ทำมา จากการอ่าน patch จากประสบการณ์นะครับ ยังไม่ได้ลองเล่นเอง เพราะว่าเผื่อใน Golden Spatula อาจจะมีอะไรที่ มัน ไม่รู้อะเหมือนเคสลินอะเหมือน feel เคสลินนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองไปดูเพื่อผมปรับเปลี่ยนอะไรก็จะได้ตามทันกันนะครับ ประมาณนั้น วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับเจอกันครับผม บ๊ายบาย เจอกัน Golden Spatula